น้ำส้มควันไม้จ้า ขวดละ1 ลิตรนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหกไม่ต้องกลัวว่า มันจะซึมออกมาจากขวดนะคะ หมดปัญหาค่ะเนี่ย ตืดตืดตืด สั่งเพิ่งได้มาเมื่อวานนะคะ แล้วก็นี่เม็ดถั่วพูรอบแรกเขาให้มา3 ฝัก ที่มีอยู่เก็บไปขายบอกว่ามีเพื่อนๆถามหากันเยอะถั่วพูไม่พอขาย ผู้ใหญ่ใจดีก็เลยให้มาอีกค่ะ1 ถุงใหญ่ค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะเนี่ยหลายฝักเลยค่ะจาก ตอนแรกที่ให้มา3 ฝัก พอได้ยินว่ามีคนถามหาถั่วพูเยอะถั่วพูไม่พอขายเพราะว่าตอนนี้ขายได้วันละ10 บาท20 บาทนะคะ ซันมาซันมามือใหม่หัดปลูกผักนะคะวันนี้ดีใจได้ถั่วพู ได้เมล็ดพันธุ์ถั่วพูมา1 ถุงนะคะก็จะทำการปลูกนะคะ อันนี้คือหลุมนะคะ มันมีต้นข้างๆอยู่แล้วค่ะตอนแรก กำลังจะ ขุดหลุมส้มอันนี้ใส่ขวด1 ลิตรเมื่อกี้นะคะ กำลังจะขุดหลุมเพื่อใส่ดินเพราะว่าตรงนี้มันเป็นดินเหนียว รากมันลงไม่ได้ก็เลยขุดข้างๆนี้ค่ะ ใส่ดินที่มันเป็นดินร่วนๆกำลังขุดอยู่เมื่อกี้ มีผู้ใหญ่ใจดีเอามาให้ก็เลย ปลูกซ่อมมันซะเลยค่ะปลูกข้างๆกันในฝั่งนี้ด้วย เดี๋ยวปลูกถั่วพูก่อนนะคะซันมาซันมามือใหม่หัดปลูกผักค่ะ